สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมพามาสำรวจเส้นทางถนนพหลโยธินครับ ช่วงตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าวไปจนถึงสะพานใหม่ ถามว่าทำไมถึงต้องมาสำรวจเส้นทางกันในวันนี้ คือปกติครับ ถนนพหลโยธินช่วงนี้นี่รถติดมากครับ ไม่ว่าจะช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ช่วงสงกรานต์รถน้อยครับ ถือโอกาสทำคลิปซะเลย เริ่มต้นนะครับที่ห้าแยกลาดพร้าว ตามแนวรถไฟฟ้าครับ ด้านขวามือคือยูเนียนมอลล์ ทางด้านซ้ายมือครับ ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว ที่เห็นอยู่ด้านหน้าคือสถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าวครับ เอ่อแจ้งสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับ รถไฟฟ้า บี ที เอส ช่วงเวลานี้นะครับ ตั้งแต่สถานีห้าแยกลาดพร้าวจนถึงสถานีปลายทางคูคต ปัจจุบันให้ขึ้นฟรีนะครับ ไม่เสียค่าบริการนะครับ เมื่อขับรถเลยจากโรงเรียนหอวังมาให้ใช้ช่องกลางนะครับ เพราะว่าช่องขวาจะเป็นช่องยูเทิร์นกลับรถ เลยมาแล้วก็ วิ่งขวาก็ได้ครับ ถนนพหลโยธินตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าวไปจนถึงสะพานใหม่นะครับ ทุกแยกจะมีสะพานลอยข้ามแยกหมดเลยครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาแบบนี้ใช้เวลาขับรถไม่นานครับ แป๊บเดียวก็ถึงเพราะว่ามันไม่ติดไฟแดงเลย ที่ทางแยกด้านหน้าซึ่งผมจะข้ามสะพานนะครับ ก็คือแยกถนนพหลโยธินตัดกับถนนรัชดาภิเษกครับ ถ้าไม่ขึ้นสะพานนี้ด้านล่างที่สี่แยกเลี้ยวขวาก็จะไปลาดพร้าวได้ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกถนนวิภาวดีรังสิต ข้ามไป ประชานุกูล ไปสะพานพระรามเจ็ด เมื่อลงจากสะพานข้ามแยกซ้ายมือก็จะเป็นห้างเมเจอร์รัชโยธินครับ พอลงจากสะพานมาปั๊บชิดขวาไว้ครับ ก็จะขึ้นสะพานต่อไป ข้ามแยกเสนานิคม ที่แยกเสนานิคมนะครับ ถ้าชิดซ้ายไม่ขึ้นสะพาน สามารถเลี้ยวขวาเข้าซอยเสนานิคมได้ครับ ไปออกวังหินได้ ไปออกโชคชัยสี่ได้ครับ ถนนลาดพร้าวก็ไปได้ พอลงจากสะพานลอยแยกเสนานิคมชิดขวาไว้ครับก็จะเจอสะพานลอยข้ามแยกเกษตรนวมินทร์ครับ ขึ้นสะพานไปเลยครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นสะพานนะครับชิดซ้ายไว้ก็จะไปเจอสี่แยกเกษตร เลี้ยวขวาก็จะไปเกษตรนวมินทร์ครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป พงเพชรครับ ออกไปทางนนทบุรี ถนนพหลโยธินช่วงนี้ต้องคอยระวังช่องขวานะครับจะเป็นการกลับรถยูเทิร์นทั้งสองฝั่งครับ ผมนิยมวิ่งช่องกลางสะดวกกว่าอย่างกรณีนี้เป็นต้นจะเห็นไหมครับว่ามีรถรอกลับเยอะพอสมควร สถานีรถไฟฟ้าด้านหน้านะครับสถานีบางบัว ด้านขวาก็คือมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ เมื่อขับรถข้ามสะพานบางบัวมานะครับ ทางด้านขวามือตลอดแนวก็จะเป็นลาดสิบเอ็ดนะครับ ขับรถทางช่องขวาก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ คือมีรถยูเทิร์นทำให้ต้องเสียเวลา กำลังจะถึงวงเวียนหลักสี่นะครับ บางทีก็เรียกว่าวงเวียนบางเขน ซึ่งเป็นทางลอดครับ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ส่วนทางด้านขวามือนั้นก็จะเป็นที่ทำการเขตบางเขน เราชิดขวาไว้ครับ ขับรถตรงไปเลย ลงอุโมงค์ทางลอด เหมือนเดิมครับ ช่องขวากลับรถ ฉะนั้นผมก็ต้องเบี่ยงออกซ้าย เข้าช่องกลางเอาไว้ เนื่องจากถนนพหลโยธินช่วงนี้เวลากลับรถนะครับ ไม่มีทางเบี่ยงขวาให้เข้าไปรอกลับ กลายเป็นว่าช่องขวาสุดสำหรับกลับรถ ฉะนั้นรถทางตรงก็ต้องเลี่ยงมาออกช่องกลาง เมื่อมองเห็นห้างบิ๊กซีสะพานใหม่นะครับ ให้ชิดซ้ายไว้ครับ เพราะว่าช่องชิดช่องซ้ายนี้ขับรถผ่านตลอดได้เลย ตรงนี้คือสามแยกถนนเทพรักษ์ครับ ปัจจุบันกำลังก่อสร้างให้เป็นสี่แยกอยู่ เมื่อขับรถเลยแยกถนนเทพรักษ์มานะครับ ถึงแล้วครับ สถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่ ด้านซ้ายมือก็คือตลาดยิ่งเจริญครับ ตลาดใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอกาสหน้าผมจะเสนอคลิปสำรวจเส้นทางใหม่ๆอีก สวัสดีครับ